ทีนี้ภาพใหญ่ถ้าผมมอง clean clean นะ clean clean นะเราไปดู day กัน โอ้ไม่อยากให้ดู week เลยอะ อะไรกันครับนี่ <laughs> ยิ่งกว่าเอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์หรือเปล่าเห็นไหม โอ้โหชันมากแต่ถ้าเราดูก่อนหน้านี้ชันไหม นี่มาดูนี่นี่ก็ชันนะครับนี่ก็ชันนะครับ นี่ปี 1980 นะครับ เกิดจากอะไร เกิดจากที่ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ US ยกเลิกการผูกกับทองครับ ทองเลยดีดเลย เงินเฟ้อ ตอนแรก US ผูกไว้ค่า US กับทองคำผูกกันไว้อยู่แต่สหรัฐไม่เอาทองคำเข้ามาในการเป็นกองทุนสำรองไม่มาผูกแล้วอยากพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้ทองคำดีดเลยครับนี่แหละต้นกำเนิดนะครับแต่ที่สังเกตอยากให้ดูตรงนี้เพราะอะไรตอนนี้เป็นภาพปัจจุบัน แล้วงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับไม่ขึ้นอย่างเดียวครับต้องมีลงเอาผมเอาเบสกลางมาตรงนี้นะ กราฟลงมา test ที่ 50% เห็นไหมครับเอา base นี้เลย base ก่อนขึ้นเนี่ยกราฟลงมา test ที่ 50% ถ้าผมเอาภาพเดียวกันแล้วผมเอา base เนาะ ไม่ต้องเอา base ข้างล่างเนี่ยผมขอแค่ช่วงที่มันขึ้นมาแล้วกัน ช่วงนี้ base นี้เลย ตอนนี้ยังไม่ถึง 23.6 เลยนี่ 50% อยู่ที่ 2,500 เห็นไหมครับที่ผมบอกถ้าเขาลงเนี่ยเต็มตัวครับอีก 100,000 จุด มีโอกาสลงมาย่อแล้วพักตัว งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาเห็นไหม อันนี้เป็นไอเดียเฉยๆเนาะ แล้วเมื่อวานคือข้างบ้านคุยกันอ่ะรีบไปซื้อทองนะทองจะไป 60,000 70,000 แล้วฟังหมอปลายครับสรุปมาวันนี้ดอยแล้วครับ เรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ดูแลกราฟนี่ผมได้ยินเลยไม่ดูแลกราฟขอฟังหมอปลายดีกว่า จบเลย แต่มันก็แค่ถ้าเราถือทองแท่งอ่ะ มันก็แค่เราก็ไม่ขายไม่ขาดทุนไง เขาอาจจะลงมาเป็นภาพนี้ ถ้าอาจจะลงมาเป็นภาพนี้เนาะ sideway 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 แล้วผ่านไปอีก10 ปีก็อาจจะกลับมากำไรก็ได้ เห็นไหม มันก็ไม่ได้แปลว่า จะถูกจะผิดเพราะถ้าทุกคนสังเกตอ่ะ บางทีเรานั่งดูไลฟ์เรานั่งดูคลิปวิดีโอหรือนั่งดูคนในโซเชียลบางคนก็บอกให้ซื้อบางคนก็บอกให้ขาย มันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดครับแค่ ช่วงเวลานั้นอ่ะ เราเล่นสั้นหรือเล่นยาวถ้าเราเล่นยาวแล้วเราไปฟังคนเล่นสั้นอ่ะเราก็จะไป bias ว่า โอ้ยมันพาฉันผิดทางอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าเราเล่นสั้นแล้วเราไปฟังคนเล่นยาวอ่ะคนเล่นยาวเขาให้เราถืออยู่แล้ว ถูกไหม แล้วเราบอกเล่นสั้นเอาเข้าไปทำไมลงมาก็เราต้องฟังให้ออกว่าเขากำลังอยู่ในสภาวะไหน แล้วหรือบางทีอ่ะ เขาอาจจะเทรดใน time frame 15 นาที 1 ชั่วโมงแต่คุณดันไปฟัง ไฟฟังแล้วอุ๊ยผิดเพราะว่าอะไรฉันเล่น time frame 1 นาทีฉันเล่นสั้นกว่านั้นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูดีๆนะว่าเหตุผลหรือปัจจัยอะไร เวลาที่คนนั้นบอกให้ buy หรือ sell ถ้าในมุมผมอ่ะ ผมก็มองว่ามันมีโอกาสย่อ อาจจะย่อแรงลงมาอ่ะ ขอ base แรกเลย อยู่ที่ 2,700 แต่ พรุ่งนี้เขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ไง สหรัฐจีนใส่เข้าไปอีกเพราะตอนนี้ภาษีกำแพงของจีนนี่240กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าดูข่าวเพิ่งผมดูทุกวันเลย ถ้าใครที่ดูเทรนไม่ออกอ่ะผมอยากให้ดูข่าว <laughs> อันนี้ก็เพิ่งแชร์ไป <laughs> ถ้าดูเทรนไม่เป็นให้คุณดูข่าวเลยเพราะข่าวกับเทรนอ่ะมันมาด้วยกันแต่กราฟมันจะแสดงออกมาก่อนนะครับ แต่มันก็จะมี delay นิดนึงแต่ตอนนี้คือเริ่มย่ออ่ะเมื่อเช้ามีใครรอดชีวิตไหม มีใครกด buy ไว้ไหมเมื่อเช้า buy เมื่อวานอ่ะเนี่ยแล้วเปิด gap ลงมาเท่านี้นะครับ เออใช่ใช่เปิด gap แท่งเปิด 5,600 จุด เปิด gap แบบนี้คืออะไรสมมุติคุณเข้า buy ตรงนี้ โห buy สวยด้วยผมให้ปลายไส้แบบสุดๆเลย แล้วคุณตั้ง SL หน้าทุนไว้แล้วนะ หรือไม่ตั้ง SL หน้าทุนด้วยตั้ง SL ธรรมดาอย่างเงี้ย อ่ะ SL 300 จุด status ตรงนั้นนะครับจาก300 จุดคุณจะเป็นลบเท่านี้ เดี๋ยว เริ่มสนุกไหมนี่ต้องพูดด้วยน้ำเสียงอย่างนี้นะ จะเป็นลบที่ 4,200 จุดโดยทันที อันนี้คือการเปิด gap
มันไม่ตัด
ไม่ครับ
อ๋อเหรอ ไม่มีความหมาย
ไม่มีความหมายครับ gap เปิดมาเมื่อไหร่ออเดอร์จะตัดตรงนั้นเลย
บวกครับว่าเพราะว่า
แล้วใครที่หารหมื่นอ่ะก็ยังรอดนะ แต่ใครที่หาร 3,000 หาร 5,000 สมมุติว่าพอร์ต1,000 เหรียญ พอร์ต1,000 เหรียญคุณกด 0.1 แต่ถ้าคุณไปกด 0.2 อ่ะ ช็อตเนี้ยคือพอร์ตแตกทันทีเห็นไหม ต่อให้กันหน้าทุนด้วยนะต่อให้แบบกันหน้าทุนแบบไม้นี้ฉันไม่ขาดทุนเปล่าครับมันจะมาปิดที่ SL ข้างล่าง ยังไงก็โดน
เกิดจากอะไรครับเนี่ย
มันเกิดบ่อยไหมไม่บ่อย ซึ่ง gap ระดับ 5,000 กว่าจุดเนี่ยไม่เกิดมาหลายปีแล้ว
แต่มาเกิดเมื่อคืน
มันเกิดเพราะทรัมป์ครับทรัมป์พูดก่อนที่ตลาดจะเปิด แล้วถามว่าทำไมมันเปิด gap จากอะไรต้องบอกว่า นักลงทุนอ่ะ เขามีการ แบบบางที่อ่ะมันจะเปิดก่อนเรา5 นาทีนะ มันน้อยมาก พวกนั้นน่ะนักลงทุนตัวใหญ่อ่ะเขาจะ key order กันตอนนั้น แล้วออเดอร์ที่มันรวมกันเยอะๆอ่ะมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่ matching เนาะออเดอร์มันจะเกิดจากคนขายและคนซื้อ match กันพอดี แต่ถ้ามันมีคนขายมากแบบเนี้ย มันไม่เกิดแบบมันไม่มีคนมารับอ่ะ ราคามันจะรูดวึบลงมาเลย จนจะมา match ครบนี่คือหลักการของการเปิด gap ปิด gap นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่มีออเดอร์อะต่อให้เราบอกว่าอ๋อผมไม่อะไรนะ ผมมี SL แล้วครับ ก็โดนหมดถ้า gap ในกรณีนี้ นานๆเกิดทีครับ ผมถึงด้วยความที่เป็น day trade มันถึงเขาเรียกว่าอะไรปลอดภัยอะนอนหลับหายห่วงว่าตื่นเช้ามาจะไม่มี gap อันตรายแบบนี้
เคลียร์มาทุกวัน
อย่างนี้ถ้าทำพูดก่อนที่ตลาดจะปิดก็ SL ก็ยังพอทันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาดันไปพูดช่วงนี้ไง
ตอนช่วงตลาด
<laughs> น่าจะเล่นของไว้นะทำเนี่ย แต่ข้อดีคืออะไร ถ้าคุณไม่ได้ buy ล่ะ แล้วคุณ sell ล่ะ
ก็รวย
ใช่ คุณตั้ง TP ไว้อะผมเมื่อวานอะผมเห็นคนตั้ง TP 33แบบ3350นะ คุณจะได้บวกไปทันทีอีก4-5 พันจุด เห็นไหม
เร็วแต่ผมตื่นสาย
มันเลยขึ้นมา
รถเนี่ยกลับมาโซนเดิม
แต่ถ้าพี่รักตื่นสัก10 โมงนะครับเอ้ามันก็บวกเยอะอยู่นะ
สวย
โอ้6:30นี้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะพี่ปิดอ่ะ
มาพูดขึ้นไปจะเกือบจะปิดแกลบแล้ว
อ๋อ นี่น่าจะเป็นหลัง7 โมงแล้วครับ มันมาปิดพอดีตอน8 โมง เห็นไหมขนาดเราแบบสบายใจอย่างเงี้ยพี่น่าจะตื่นสายสัก10 โมง หรือพี่น่าจะตื่นสักบ่าย 2ครับ เห็นไหม <laughs> อ่ะ อันนี้คือหลักการเปิด gap ปิด gap ก่อน เอาที่เข้าใจก่อนละกัน โอ้ไม่ถูกฝั่งผมมองว่าแตกเยอะ ก็ในกลุ่มก็มีเรื่องไฮครับโหพี่ไม่ต้องคาดหวังหรอกครับ ผมเก็บ100-200จุดแล้วผมก็ปิดไปแล้ว โอเคแล้วปลอดภัยนะฮะก็เป็นก็ดีไป แต่อยากให้รู้ว่ามันมีกรณีนี้เกิดขึ้น อย่างน้อยๆ คุณก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ MM ไว้ ไม่ใช่ all in นะ all in ก็เละเลยอ่ะอย่างภาพเมื่อกี้ที่บอกว่ามันหลุดไอ้นี่เนาะมันหลุด trend line ถ้าจะ buy buy ได้ SL สั้นก็โดน SL เห็นไหม แต่ถ้าโดน SL แล้วเรา sell ตามเห็นปะสมมุติเมื่อกี้ที่บอกให้เราเข้าได้เลยเนาะเราใช้ตรงนี้เรา SL เราอยู่ที่ปลายนี้ อันนี้ไกลไป มันเบรกลงมาประมาณนี้อ่ะ SL ประมาณ300ถ้าเข้าปุ๊บโดนปั๊บแล้วเรา sell เรา sell เลย เรา sell follow เลย เพราะช่วงนี้วิ่งแรง ถ้าโดนปุ๊บแล้วตามได้เลย แต่ต้องเป็นเบรกไง ตรงนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ถ้าสมมุติตามได้เลยนะ แก้นะ300ปุ๊บกราฟลงมา790แล้วเราแก้ได้เลยอ่ะเราแก้ได้เลย เราอาจจะ300 400ปิดได้เหลือ100ก็ได้ อันนี้คือการช่วงนี้นะ ต้องช่วงนี้เท่านั้นนะ วิ่งเร็ว ถ้า volume หมดก็อาจจะใช้ภาพนี้ยากหน่อยนะครับ อ่ะ กลับไปดูภาพใหญ่กันต่อเมื่อกี้ยังพูดไม่จบ ภาพใหญ่ตอนนี้นอกเหนือจากวันนี้ที่เป็นกราฟเปิด gap ลงมานะครับ อันนี้คือกราฟวันนี้เนาะ ผมมองว่าตอนนี้มันใกล้จะ break ขึ้นอ่ะ แล้วก็ฐานตรงนี้เป็นแนวรับ ถ้าใครมองก็เป็นแนวรับซ้ำอาจจะทำไว้ อาจจะมีการมาเคลียร์ equal low แบบนี้นะ อาจจะมีการลงมาเคลียร์รอบนึงแล้วขึ้นต่อนะ ยังไม่ bias ถ้าตราบใดที่ยังไม่เคลียร์กับจีน ผมจะไม่ buy and sell เลย ผมจะไปตามโครงสร้างนะครับ อาจจะลงมาเคลียร์ equal low ตรงนี้ แล้วตรงนี้มีอะไรบ้าง มี fair value gap มี demand supply มี order block อยู่นี่ ผมให้ไปถึง order block เลยนะ ฟุบแล้วเด้งขึ้น อย่างนี้ มีใช้คำว่ามีโอกาสเนาะ หรืออาจจะเคลียร์แค่นี้ลงมาโดน base ตัวนี้เลย ลงมาโดน base ตัวนี้ ทำ equal low เคลียร์ liquidity เสร็จแล้วไปต่อครับ ขึ้นต่อ จีนบอกว่าเอาซิฉันจะงัดอีก 300-400%ก็ว่าไป high ต่อเลยครับ แต่เมื่อวานอะผมคุยกับเท่แล้ว พี่บอกว่าอะไร3,500
ไปจริง เป๊ะเลย
ไป3,500แล้วผมมาตั้ง pending อยู่ที่3,500แล้วขึ้นไป3499จุดกว่า คือขี้เหร่มาก มาได้กดตรงนี้เลยนะครับ ลงมาเป็นพันจุดแล้วอะมากดตามอะคือแบบขี้เหร่มากอ่ะอันนี้คือภาพใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นเนาะ แต่ตอนนี้ มันอยู่ในช่วงการเจรจา วันนี้ไทยก็เริ่มเจรจานะครับ เรื่องของกำแพงภาษี ไทยเริ่มเข้าเจรจาวันที่ 23 พอดีเป๊ะ แปลว่าถ้าทั่วโลกตอนนี้ที่เห็นข่าวที่ทวิตเตอร์ออกมา อังกฤษเนี่ยจากที่จะขึ้น 10%ตอนนี้เหลือ 2% แล้ว ก็เริ่มที่จะเคลียร์ไปทีละประเทศ แปลว่าอะไร ทองก็มีโอกาสที่จะลงบ้าง เราก็เลยได้เห็นภาพของวันนี้ที่เทลงต่อเนื่อง